3 วิธีค่ะในการจัดการน้องหมานักฉี่นี่เอง
ฮัลโหล
ฮัลโหล วันนี้มาพร้อมกัน 4 ตัวเลยนะคะ
เจอกับความวุ่นวายแบบนี้ทุกครั้งนะฮะ ในรายการ
หมา
มาล่า
ล่า EP
สี่โอ้โห โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะครับ 4 ตัวเหมือนเดิมนะครับ น้องเยเกอร์ น้องแพนเทอร์ น้องมันชี่ แล้วก็น้องเมอร์ลี่นั่นเองครับ
แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราเนี่ยจะต้องให้น้องๆเขามาวิ่งเล่นข้างล่างบ้านกันค่ะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าปกติเนี่ยเราจะมีคิววิ่งเล่นให้น้องๆเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าน้องเขาเนี่ยเวลานอนเวลากินอะไรเงี้ยเขาจะมีห้องส่วนตัวนะฮะ
เป็นห้องคุณหนูใช่ไหม
private เลยนะครับ อยู่ชั้น 2 นั่นเองนะฮะ ก็คือเป็นห้องของเขาเลย 1 ห้องนะครับ ส่วนข้างล่างบ้านเนี่ยก็จะเอาไว้ลงมาวิ่งเล่น แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เอาน้องๆมาวิ่งเล่นข้างล่างบ้านนั่นเอง
แต่ว่าปัญหาที่เอาจริงนะคิดว่าทุกบ้านต้องเจอแน่นอนเพราะว่าน้องหมาเนี่ยก็ต้องมาควบคู่กับการฉี่ใช่ไหมคะ
ใช
เวลาเขาตื่นเต้นโดยเฉพาะตัวผู้เนี่ยนะคะ2ตัวนี้นะเจอกลิ่นใหม่หรือว่านี่ยิ่งมีพรมเยอะๆในบ้านเราเนี่ยนะคะโอ้โหขอให้วางอาณาเขตให้ได้หน่อยก็คือฉี่ไปทั่วเลยค่ะ
่ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเกิดบ้านที่เราโอ้โหแต่งกันแบบสวยๆเนี่ยนะ แต่มีน้องหมาบางทีมันก็อาจจะต้องแบบคอยระวังหน่อยนะครับ เรื่องการขับถ่ายของน้องหมานะครับ ต้องมีการฝึกฉี่หรืออุปกรณ์ตัวช่วยเพื่อให้เป็นที่เป็นทางอะไรประมาณนี้ ให้บ้านเรายังสวยอยู่นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็น้องหมาก็ต้อง happy ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบลงมาวิ่งเล่นข้างล่างไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ
วันนี้นะคะเราก็เลยจะมี3วิธีค่ะในการจัดการน้องหมานักฉี่นี่เอง
ใช่แล้ว นักฉี่เนี่ยนะครับ ตัวเมียก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันยังเป็นจุดๆ
ใช่ค่ะ
แต่ตัวผู้เนี่ยขอให้บอกเลย โอ้โห
โอ้โห ยกขาฉี่กันมันเลยค่ะ
ตรงไหนที่ยกได้ยกหมดทุกอย่างนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นไม้ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย น้องหมาตัวผู้เห็นเนี่ยไม่ได้เลย ยกขาฉี่ทุกจุด
ใช่
ก็คือนี่เลย
โอ้โห
2ตัวนี้เลยตัวแสบนะฮะ
ตัวแสบ วิธีที่1นะคะที่จะต้องจัดการกับน้องหมานักฉี่ก็คือการฝึกให้เขาฉี่นั่นเองค่ะเอาจริงๆคือเรื่องนี้จะต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะได้จำว่าอ่ะโอเคถาดตรงนี้นะคะคือถาดฉี่ให้น้องฉี่แล้วก็บอกเขาว่าฉี่ตรงนี้ได้นะคะตรงนี้เก่งมากเลยถ้าเกิดว่าวันไหนเขาฉี่แล้วเนี่ยก็ต้องชมเขาแบบเล่นใหญ่เลยนะทุกคนว่าเก่งมากครับยิกเกอร์เก่งมากเลยฉี่ตรงนี้เก่งมากเลยครับเขาจะได้จำได้ว่าอ๋อโอเคฉี่ตรงนี้ได้ไม่ผิดไม่โดนแม่ตีค่ะ
ครับ คือนี่ต้องฝึกตั้งแต่เด็ก ต้องฝึกตั้งแต่อายุหลักเดือนนะครับ จนโตขึ้นมานี่ถึงจะ
ใช่
เห็นผลหน่อยนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาฉี่ผิดที่นะคะเราก็ต้องดุหรือว่าเตือนเขานั่นเองค่ะชี้แล้วแบบทำเสียงแข็งห้ามนะหยุดห้ามทำแบบนี้ผิดนะอย่างนี้แค่นี้
ก็คือดุเขาหน่อยเวลา
ใช่
ฉี่ผิดที่เนาะแต่ว่าต่อให้ฝึกยังไงผมเชื่อครับร้อยทั้งร้อยฝึกดีขนาดไหนโดยเฉพาะนะตัวผู้เขาก็อาจจะมีการแวบแอบหรือฉี่ไม่เป็นที่อยู่ดีนะครับตัวเมียก็อาจจะมีบ้างยิ่งเราฝึกกันเองเราไม่ได้ส่งไปให้เป็นโรงเรียนฝึกอะไรขนาดนั้นนะเนาะมันก็ต้องมีกันบ้างอยู่แล้วอ่ะแต่คราวนี้ถ้าเราฝึกแล้วแล้วยังมีอย่างที่ผมพูดไปครับจะมีอุปกรณ์อะไรที่พอจะเข้ามาช่วยเรื่องพวกนี้ได้บ้างไหมฮะ
แล้วค่ะ ใช่ ใช่ มีค่ะนั่นก็คือเสานั่นเองค่ะ
ครับผม
นี่อันนี้นะคะวางเอาไว้บนถาดฉี่ของน้องเขานะแล้วน้องเขาก็จะเล็งแล้วก็ฉี่ตรงนี้นะ
มันเหมือนเป็นเป้าอะครับน้องหมาก็คือจะเล็งไปตรงเสาที่เรามาวางไว้ให้นั่นเองครับแต่ว่าอันเนี้ยหลักๆจะเป็นการให้ตัวผู้ละกันเพราะตัวเมียเนี่ยเขาก็มีถาดของเขาอยู่แล้วแต่ตัวผู้เนี่ยก็จะฉี่อยู่ในบริเวณเสาเป็นหลักนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องไม่ฉี่ตรงเสาอีกล่ะจะต้องใช้วิธีแบบไหน นั่นก็คือนี่เลยค่ะ
นี่เลยที่ใส่ให้น้องๆอยู่นะ
นั่นก็คือกางเกงอนามัยน้องหมาแบรนด์ Kutie Pom นั่นเองค่ะ
ครับผมนี่เลยที่เราใช้อยู่4ตัวเลยนะเขามีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกนะครับ
ใช่ ใช่ อันนี้คือบอกเลยว่าเป็น item ที่ต้องมีมากๆใช่จะเห็นว่าเนี่ยน้องเขาใส่มาตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าน้องเขาชอบฉี่กันจริงๆเราเผลอไม่ได้ยิ่งมี 4ตัว
อันนี้ดีจริงๆนะฮะ อันนี้คือป้องกันได้แบบ 100% นะครับ
เป็นกางเกงอนามัยของน้องหมาค่ะมีทั้งของตัวผู้และก็ตัวเมียเลย
คือเราลองใช้มาหมดแล้วแหละไอ้พวกที่เป็นแพมเพิร์สอะไรพวกนี้พวกนั้นมันก็ต้องใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งมันอาจจะค่อนข้างสิ้นเปลืองนิดนึงนะครับแต่ตัวเนี้ยสามารถใช้แล้วเอาไปซักกลับมาใช้ใหม่ได้ครับซื้อทีเดียวใช้ได้ยาวๆเลย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าที่น้องใส่อยู่นี่นะไม่ได้ใส่ผ้าอนามัยเพิ่มนะคะหรือว่าไม่มีแพมเพิร์สอยู่ข้างในเลยก็คือเป็นตัวนี้เลยเขามีแผ่นซึมซับที่สามารถซึมซับฉี่ของน้องเนี่ยให้แบบเนี่ยขนาดตัวอ้วนขนาดไหนยังรองรับได้นะคะทุกคน
เขาเรียกว่าเป็น item สำหรับปี 2024 เลยนะ
ใช่
คนเลี้ยงหมาคนเลี้ยงแมวนะครับต้องมีติดบ้านเลยเป็น item สำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงปี 2024 เลยครับ หลังจากวิ่งเล่นมานะครับโอ้โหสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีการลองใช้แบบฉี่จริงๆจังๆแล้วนะไม่มีเปื้อนไม่มีหยดอะไรแบบนี้เลยนะครับผมเคยใช้บางอันเนี่ยพูดตรงๆนะเอาไม่อยู่นะครับมันไม่ซึมซับเรื่องฉี่อะไรแบบนี้แต่นี่คือยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ใช่ ใช่ ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ Kutie Pom กางเกงอนามัยของน้องหมานะคะ
ครับ
แต่ละวันนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด sub ไลค์
แฮ่
sub แชร์
แฮ่
subscribe ไลค์แชร์
แฮ่
ถูกแล้วแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กระดิ่งด้วยนะครับ
แต่วันนี้เชอร์เบอรี่และ
หมีถ้วยครับผม
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย